สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า kmm-th นะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ จะเจอเว็บของเราอันแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์ KMM ของเรานะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอช่อง 4 ช่องนะครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ติ๊กถูก 2 อันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์ KMM แล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีแจ้งนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ ยอดเงินคงเหลือนะครับ ออเดอร์ทั้งหมดของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนปั้มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาที่หมวดหมู่ครับ เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็มาตรง เพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ เลื่อนลงมาครับ บริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกอันแรกนี้เลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ทุกคนไปที่หน้ากลุ่มของเรานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาใส่นะครับ ขั้นต่ำ100นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองให้ดูสัก100นะครับ ค่าบริการก็จะอยู่ที่5 บาทเองนะครับ ถูกมากเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราซื้อไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนะครับกำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในเว็บของเรานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับอั่งเปา Wallet นะครับ และบัตรเดบิต บัตรเครดิตนะครับ แล้วก็จะเป็นเหรียญคริปโตนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้กันได้เลยนะครับ บริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ลองเลื่อนดูกันได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูรายละเอียดด้านหลังนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็ให้คัดลอกลิงก์นี้ส่งให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ kmm-th ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูว่าตอนนี้ ยอดคนเข้ากลุ่มขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยอดคนเข้ากลุ่มก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกมีอยู่ 4,200 นะครับ ตอนนี้ขึ้นมา 4,300 แล้วนะครับ ที่เราสั่งซื้อไป101นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ